เข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยปี ยี่สิบสาม ไมล์แค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะ ออกใหม่ เจ็ดแสน กว่าบาท วันนี้เหลือ หกแสน มีแบงค์สิบลดอีก หนึ่งแสน เหลือแค่ ห้าแสน กว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้โคตรสวยนะ ก็เป็นสีไม่เหมือนใครด้วยนะ สีนี้เป็นสีเทานะครับ ดีไซน์โคตรสวยโคตรใหม่เลย เดี๋ยวพามาดูตัวรถกันหน่อยว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะ แต่ตัวรถนี่ให้อะไรมาบ้างอาจจะอุ้ยอาจจะเห็นเยอะแล้วเนาะพี่เนื่องจากมันเป็นรถตลาดอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ดูสภาพรถแล้วกันนะครับคันนี้นะ ดูนะไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี มีไฟ Daylight ให้แบบนี้ตัวตาไฟใสกิ้ง ไม่มีริ้วรอยเลยนะ โอ้โห โคตรสวยพี่ ตรงนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย ในส่วนของกระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งนะครับ สีดำด้านแบบนี้ แล้วก็ตัดด้วยสีดำ black gloss ครับ โอ้โห ตรงนี้มีลาย Kevlar ให้นะ เป็น Kevlar ด้านตัวรถโคตรลงตัวพี่ นี่เลย สวยๆ กิ๊บกิ๊บนี่โอ้โหแล้วมาดูที่ล้อแม็กครับผม นี่มันคือแม็กอลอยเดิมจากโรงงานนะ เป็นแม็กขอบ สิบหก ครับผม ริ้วรอยไม่มีเลยนะให้ดู อื้อหือให้ดูรอบๆเลยพี่ รอยไม่มีนะ โคตรสวยโคตรใหม่พี่ มาพร้อมยางโยโกฮาม่าครับ โอ้สวยมาก ยางก็ดี แล้วก็ตรงนี้นะ มีคำว่า City ติดให้ทำให้ตัวรถดูเท่ขึ้นมาเลยนะ คันอื่นไม่มีทำไมคันนี้มีนะอุ้ย สวยนะพี่ พอติดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นี่ทำให้รถดูมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมาเลย ตรงกระจกเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับ และมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เป็นเส้นตรงแบบนี้ มีกันสาดให้ด้วย กันสาดเป็นสีดำแบบนี้นะ ตรงรุ่น กุญแจ smart keyless ครับผม สภาพสวยงามนะครับ ให้ดูตรงแผงประตูบ้าง ตรงนี้แผงประตูตกแต่งด้วยหนัง เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ลำโพงมีให้รอบคันเลย แอร์แบ็กคู่หน้ามีครับผม คอนโซลกลางโคตรใหม่ หน้าจอ touch screen รับรอง Apple CarPlay Android Auto นะครับ มาในส่วนของตรงช่องเก็บเอกสารบ้างนะครับ นี่ช่องเก็บเอกสารมีคู่มือรถให้ด้วย โอ้ย คู่มือรถมีนะ แล้วก็พวกสำเนาหน้าเล่มนี้ก็มีให้ดูนะ มันอยู่แผ่นไหนเนี่ย ไม่ได้อยู่แผ่นนี้นะครับ อืมแอลอยู่แผ่นไหนเนี่ยแต่ง่ายๆพี่ พี่มาดูรถที่นี่ครับ เรามีสำเนาให้ดูด้วยนะ เผื่อแบบ พี่อยากดูพวกเล่ม อยากดูนู่นนี่นั่นนะ เรามีให้ดูหมดเลย ไม่มีหมกเม็ดครับผม แต่ตอนนี้เพิ่งเอาเข้ามาจอดยังไม่ได้ติดมา มาดูต่อที่คอนโซลกลางครับผม โคตรสวยงามครับผม นี่แอร์เป็นระบบอับติดปรับออโต้ด้วย เกียร์ออโต้ครับผม คันนี้มีตรงที่วางแก้วน้ำให้อีกสองจุด ช่องเก็บของตรงกลางถือว่าพอดีพอเหมาะ ไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับพี่ มีให้ด้วยที่พักแขนนะ รถไซส์เล็ก เบรกมือ manual นะครับผม นี่มีมาดูต่อที่ตัวสภาพเบาะ เบาะบอกเลยว่าใหม่มาก เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลย และตรงขอบเป็นหนังนะ ผสมกันได้ลงตัวครับ ก็ตรงกลางเป็นผ้าเพื่อให้เพิ่มพื้นที่การยึดเกาะเวลานั่งนะพี่ และทำให้ระบายความร้อนได้ดี แต่ตรงขอบเป็นหนังเมื่อเวลาน้ำเปื้อนก็ทำความสะอาดยังได้ง่ายอยู่ และตรงนี้นี่มีพรมให้สภาพใหม่ๆแบบนี้ ตรง Honda City มีแสงสว่างอย่างนี้นะ สวยงามมากโอ้โหเรามาดูที่พื้นที่ด้านหลังบ้างครับ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับไม่มีแอร์หลังให้พี่สำหรับตัวนี้นะและคันนี้ตัวนี้มีที่พักแขนให้ด้วยที่พักแขนอยู่ตรงนี้ออกมาได้อย่างนี้ไม่ล็อกทรงนะนั่งสบายนะภายในถือว่าใหญ่ วางแก้วน้ำได้อีกสองจุดนะผมไฟส่องสว่างด้านหลังเป็นสีส้มนะครับ อุ้ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั่งสบายพี่ไม่อึดอัดเลยนะ โอ้แล้วตรงนี้มีช่องเก็บของให้ด้วยวางโทรศัพท์วางนู่นวางนี่ครับด้านล่างมีช่อง power outlet ให้อีกสองช่องไว้เสียบชาร์จแบตได้เลยในและดูครับสภาพเบาะบอกเลยว่าใหม่มากทั้งหน้าและหลังพี่โคตรตึงโคตรสวยตรงนี้เอาหัวลงดิ เจ๊ยอยู่อ่ะมือเดียวก็ทำได้นะพี่ใช้ง่ายใช้สะดวกใช้สบายตรงแผงคอนโซลต้องบอกว่าตรงแผงประตูอีกข้างหลังก็ใหม่ไม่แพ้กันเลย ใหม่มากริ้วรอยไม่มี mark เดิมอยู่ครบทุกจุด เห็นไหม mark สีเขียวยังอยู่ครบและตัวนี้เป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูและนี่ก็แวะกับบรรยากาศการไลฟ์สดนะครับ